อย่าเพิ่งกดออกนะคะ กดเข้ามาก็ต้องดูให้จบสิคะพี่ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องน้องแว่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งหน้าเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องแว่นอีกแล้วนะคะ โอ้โห ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยอะค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะเลยจัดหนักให้ทุกคนเลยนะคะ ให้หายคิดถึง โดยมาเล่นเกมสล็อตโรม่าให้ทุกคนดูนะคะ ในทุน สองพัน บาทเลย โอ้โห ถือว่าเป็นทุนที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าน้องแว่นไม่เคยเล่นทุน สองพัน บาทมาก่อนนะคะ อันนี้นะคะเราเล่นโหมด High Roller นะคะ หรือว่า แบบมันเป็นโหมดที่แบบ มันเป็นโหมดที่แบบ bet เยอะอะค่ะทุกคน เออ วันนี้เราทุน สองพัน นะคะ เราเลยมาลองเล่นดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ไม่เคยสัมผัสกับโหมดนี้มาก่อนเลย อ่า เชื่อว่าทุกคนคงรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีละเกมโรม่าเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะนิยมเลยนะคะ โอ้โห เล่นตาละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ หรือว่า bet หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปเลย ถ้าใครทุนมากกว่านี้นะคะ หรือว่ามั่นใจจริงๆแหละ เพิ่ม bet ได้นะคะทุกคน โอ้โห เก้าร้อยบาทเลย โอ้ยตื่นเต้นมากเลยนะคะ ได้เล่นโหมดนี้แบบสุดยอด สำหรับคนที่อยากเล่นนะคะ ทุกคน กดลิงก์สมัครอยู่ใต้แคปชั่นนี้ได้เลยนะคะ โอ้โห สำหรับคนที่ใจถึงจริงๆนะคะ อันนี้ขนาดน้องแว่นเล่น น้องแว่นยังใจสั่นเองเลยนะคะ ทุกคน โอ้โห อ่า ตอนนี้ สองพันหกร้อยแล้วจ้า โอ้โห แตกอีก หนึ่งร้อยบาทเลย โอ้โห เราจะได้ free spin หรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้นะคะทุกคน โอ้โห เออ ไม่เป็นไร อันนี้เราเล่นในโทรศัพท์นะคะ ทุกคนอาจจะมีค้างบ้างเล็กน้อยนะคะ อือหือ อ่ะ นาน อ่ะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ทุกคน อยากให้ทุกคนเข้าไป อ่ะสอบถามแอดมินได้นะคะ ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่านะคะ สำหรับค่ายสล็อตโจ๊กเกอร์นะคะ ทุกคน โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยจ้า อ่ะตอนนี้เรายังไม่เสียนะคะ ทุกคนเราได้อยู่นะ ทุนเรา สองพัน บาท โอ้โห ทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ big win เลยนะคะ โอ้โห สุดยอดมาก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ใจเต้นอ่ะ โอ้โห สองพันสี่ โอ้โห ทุกคนสำหรับวันนี้พอแล้วแหละ โอ้โห หกพัน เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ น้องแว่นดีใจมากเลย แต่อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะ